ข้อมูลส่วนตัวเป็นส่วนที่เก็บข้อมูลสำคัญของสมาชิก เพื่อเป็นการป้องกันการปลอมแปลงตัวตน และป้องกันการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิด เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชัน แล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบ จากนั้นเลือกเมนูข้อมูลส่วนตัว เมื่อเข้ามาจะมีแถบเมนูด้านบน แสดงรายการที่ผู้ใช้งานต้องกรอกข้อมูล จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ให้ผู้ใช้งานทำการเลือกประเทศ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลในส่วนต่างๆ ตามที่ระบบกำหนดไว้ให้ครบถ้วน สอง บัตรประชาชน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ให้ผู้ใช้งานถ่ายภาพรูปหน้าบัตรประชาชน ข้อมูลหน้าบัตรประชาชนจะต้องตรงกันกับข้อมูลที่ให้ไว้ในส่วนของข้อมูลทั่วไป สาม รูปโปรไฟล์ เป็นการอัปโหลดรูปภาพเพื่อระบุตัวตนของผู้ใช้งาน สี่ บัญชีธนาคาร เป็นการผูกบัญชีเพื่อทำธุรกรรมกับแอปพลิเคชัน ดรอปริช กดเพิ่มบัญชีธนาคาร จากนั้นให้ผู้ใช้งานกรอกรายละเอียดของข้อมูลบัญชี ไม่ว่าจะเป็นชื่อธนาคาร สาขา เลขที่บัญชี ชื่อบัญชี เมื่อทำการกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้กดบันทึกค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ผู้ใช้งานเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้า การสมัครเป็นสมาชิก และตัวแทนของแอปพลิเคชัน ดรอปริช เพียงแค่ผู้ใช้งานกดกลับไปที่หน้าแอปพลิเคชัน ไปที่เมนูบัญชี จากนั้นกดเลือกเมนู Support จะมีรายการให้เลือกติดต่อสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีตัวแทน การสั่งซื้อสินค้า ผลตอบแทนโบนัส และด้านสายงานต่างๆของตัวแทนผ่านช่องทาง ไลน์ Official ผู้ใช้งานเพียงกดคลิกเลือกหัวข้อที่ต้องการจะสอบถาม จากนั้นกดเปิดระบบสอบถามผ่านช่องทาง ไลน์ แล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ หลังจากนั้นผู้ใช้งานจะได้รับข้อความจากระบบตอบกลับอัตโนมัติ เพียงเท่านี้ก็สามารถสอบถามข้อมูลต่างๆ ผ่านช่องทาง ไลน์ Official ของแอปพลิเคชัน ดรอปริช ได้เลยค่ะ หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัย หรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ